สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 13 เดือน 7 ปี 63 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวเปิดขายเอ็นทำคลื่นแขวนคลื่นหลักคลื่นดักพังพอนครับผม นี่ฮะ ก็มีกันหลายเบอร์ครับผมตั้งแต่เบอร์ 60 70 80 90 เบอร์100เบอร์120ครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้ากันไกลๆเลยครับผม นี่ฮะ ที่อยู่ข้างหน้าท่านนี่เป็นเอ็นเบอร์120ครับผมเอ็นเบอร์120เดี๋ยวผมสิมาอธิบาย หนึ่งถุงนี้ เฮ็ดได้12ชุดขึ้นครับผม นี่ฮะคืนแขวนทำคืนแขวนได้12ชุดขึ้น นี่ฮะ เดี๋ยวสิมาแล้ว นี่ฮะนี่ครับเป็น เอ็นทำคืนหลักครับผมตัวนี้ ถ้าลูกค้าบ่มีเวลาเดี๋ยวผมจะตัดให้เลยครับผมนี่ฮะ คือพร้อมเฮ็ดเลยครับผมตัวนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวสิ มา รีวิวให้เบิ่งครับผม นี่ฮะ ตัวนี้วงกว้างของเอ็นนี่สิอยู่7ถึง8นิ้วครับผม นี่ฮะเอ็นนี่สิดีตัวดีถ้าวงใหญ่ สำหรับท่านที่บ่มีเวลาเดี๋ยวขายเซียนคืนมุสลิมสิตัดให้เลยครับผมนี่ฮะ ส่วนเอ็นทำคืนหลักนี่ ถ้าท่านใดบ่มีเวลาตัดก็สั่งได้ครับผมเดี๋ยวขายเซียนคืนมุสลิมสิตัดให้เรียบร้อยครับคือว่า ของถึงกับพร้อมเฮ็ดเลยครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวมาอธิบายเอ็นทำคืนแขวนครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็นเอ็นเบอร์120ครับผม นี่ฮะหนึ่งถุง ตัวนี้6ม้วนครับผม นี่ฮะ ธรรมดาแล้วที่เห็นเป็น นี่ฮะเดี๋ยวมาทำความเข้าใจก็คือหนึ่งถุงนี่สิมีอยู่10ม้วน แต่ทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ นี่ครับผม สิเห็นเป็น2ม้วนต่อ1ม้วนครับผม นี่ฮะ2ม้วนต่อ1ม้วน นี่คือ1ถุงครับผม1ถุงนี่ตัวนี้ ทำคืนแขวนใด12ชุดขึ้นครับผม1ถุงนี้ทำคืนแขวนใด12ชุดขึ้น นี่ฮะ ราคา150บาทครับผม ค่า จัดส่ง50บาทเบ็ดเสร็จแล้ว1ถุงนี้200บาทรวมส่งครับผม นี่ครับ นี่คือ1ถุงนี่เฮ็ดได้12ชุดขึ้นไปครับผมนี่ฮะเป็นเอ็นทำคืนแขวน เพราะว่าบางท่านก็สิเข้าใจแต่ว่า1ถุงนี่ต้องมี10ม้วน ผมเฮ็ดให้เป็น10ม้วนก็ได้ครับผม10ม้วนก็เฮ็ดได้12ชุดขึ้นไปคือกันครับผม ทุกอย่างนี่เหมือนกันแต่ว่า ผมทดให้มันเป็นนี่ฮะ5ม้วน6ม้วนกับผมต่อ1ถุง ก็อยาก อธิบายให้เข้าใจกับผมบ่ สำคัญว่า1ถุงนี่ต้องมี10ม้วนกับผม1ถุงนี่สิมี5ม้วน6ม้วน7ม้วนก็เป็นน้ำหนักเดียวกันกับผมน้ำหนักของเอ็น ก็ขายกันตาม นี่ฮะปริมาณกับผม ก็อยากแจ้งให้ทราบ ส่วนท่านที่สั่ง2ถุงก็370 บาทรวมส่งกับผม2ถุง ก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD กับผมสินค้าก็รอจ่ายหน้าบ้านได้เลยนี่ฮะอยู่ข้างหน้าท่านนี้เป็นเอ็นเบอร์120ครับผม นี่ฮะนี่คือกล้องละ1ถุงครับผม นี่ฮะ คือกล้องละ1ถุง มาสรุปกันง่ายๆเดี๋ยวมีเนี่ยสิมีของแถมให้กับผมเป็นเอ็นเบอร์60 70 80 90คือขอเขามาได้กับผม ถ้าลูกค้าสั่งเอ็นเข้ามา1ถุง นะครับ ผมมีเอ็นแถมให้กับผมก็ เผื่อบางท่านอยากไปลองใส่อยากเฮ็ดคืนลัก ใส่เอ็นหน่อยเอ็นใหญ่ก็สิได้เข้าใจได้หูได้ลองใส่ก็ ขอเขามาได้เลยครับผมเพราะว่าบ่ขอผมก็แถมไปอยู่แล้วตอนนี้ผมสิมาเปิดขายแล้วก็ ให้ลูกค้าขอเขามาครับผมเพื่อ ทันทีต้องการใส่เบอร์ใดก็ ขอเขามาได้ครับเดี๋ยวทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์จัดแถมให้ครับผม คือแถมให้ไปนี่เฮ็ดได้2ชุดครับผมนี่ฮะ2ชุด นี่ครับ สมมุติว่านี่เป็นเอ็นเบอร์70ตัวนี้คือของแถมครับผม ตัดออกมาแล้วเฮ็ดได้2ชุดครับนี่ฮะ นี่ฮะชุดละ31บวง หรือ30บวงอ่ะเฮ็ดได้2ชุดครับผมคือเข้าใจง่ายๆคือ นี่ฮะ แนมแล้ว มันเป็นม้วนเดียวแต่ว่าตัดออกมาแล้วเฮ็ดได้2ชุดครับ เนี่ยเพื่อบ่เป็นการเสียระยะในการตัดทางค่ายเซียนคืนก็ เฮ็ดให้เป็น2ม้วนต่อ1ม้วนครับผม นี่ฮะเป็นเอ็นของแถม60เบอร์70เบอร์90เบอร์80คือท่านที่สั่งเอ็นเข้ามาก็ขอได้เลยครับผมตัวนี้เป็น บริการทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้มา ลดแลกแจกแถมมันได้ให้ก็ได้ก็นี่ครับแบ่งปันกันไปครับผมเป็นบริการ ของค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ครับผม เดี๋ยวมาชม นี่ครับผม อย่างท่านที่สั่งเอ็นเบอร์90เข้ามาบ่มีเวลาไปวัดตัด นี่ฮะ เดี๋ยวค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์สิตัดให้เลยครับผมเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม นี่ฮะ คือ ตัวนี้1ถุงนี่มีอยู่5ม้วนครับผม1ถุงนี่มีอยู่5ม้วน เฮ็ดได้10ชุดขึ้นไปครับผม นี่ฮะ นี่คือ150บาทเฮ็ดได้10ชุดขึ้นไป เพื่อเป็นการบ่ให้เสียระยะผมก็บ่ได้ตัดครับผมเฮ็ดให้เป็น2ม้วนต่อ1ม้วน เพราะว่าบางท่านก็อาจสิบ่เข้าใจก็สิเข้าใจแต่ว่า1ถุงนี่ต้องมี10ม้วน มันก็เป็น10ม้วนแหละครับผมแต่ว่าผมบ่ตัดออกให้มันเป็น10ม้วนผมเฮ็ดให้มันเป็น2ม้วนต่อ1ม้วนก็เข้าใจกันง่ายๆเนาะครับเป็นรายละเอียด ที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้ นำมารีวิวเปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับผม นี่ฮะ ก็มีพร้อมจัดส่งครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็นเอ็นที่ยอมเซ็ตใหม่ๆครับผมก็ถือโอกาสได้มาเปิดขายให้พี่ให้น้องกัน นี่ฮะ ครับก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆเนาะครับผมที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกัน ก็ฝากบอกต่อๆไปนะครับผมก็เป็นรายละเอียดสั้นๆสำหรับวันที่13เดือน7ปี63ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ